นิวซันตะวันใหม่
ซื้อมาขายไป สินค้าใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำล้านล้านเปอร์เซ็นต์ครับที่นี่ครับ
เพราะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยครับ นิวซันตะวันใหม่ ใหญ่ยาวเขียวแข็งตั้งทนนานเฮ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่น้องชาวเกษตรอินทรีย์ที่รักทุกท่านครับ ตัวป๋าเองวันนี้นะครับต้อง มา ขอบคุณพี่น้องเกษตรกร ทั้งในและต่างประเทศ นะครับวันนี้ เรามายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเราจัดการ มอบรางวัลนักขายมือทอง ของนิวซันตะวันใหม่ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้แล้วครับแล้วที่สำคัญเราก็มอบออเซลให้ผู้บริหารทั้งสามรุ่นนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในวันนี้ก็คือตัวไคโตซานน้ำสูตรชมพูพรีเมียมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือเกษตรกรผู้ที่มีส่วนร่วมในการใช้ผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่ที่ใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำเราก็มาจัดงานที่เขาใหญ่โรงแรมพาโคเขาใหญ่นะครับเราพาสมาชิกมาทั้งหมดหลายร้อยชีวิตนะครับเพื่อจะมาแสดงความสำเร็จกับทีมงานผู้ที่ได้รับรางวัลนักขายมือทองของเราแล้วสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือต้องขอขอบคุณผู้มีพระคุณสำหรับ นิวซันตะวันใหม่ของเราก็คือเจ้าของโรงงานนะครับท่านสุนภาชื่นจิตและก็ท่านสมศักดิ์ชื่นจิตนะครับที่ท่านเป็นเกียรติมามอบรางวัลนักขายมือทองซึ่งวันนี้ป๋าต้องขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่มาในงานวันนี้มีทั้งแขกผู้มีเกียรติทั้งผู้หลักผู้ใหญ่และก็มีตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศที่เข้ามาแสดงความสำเร็จกับนิวซันตะวันใหม่ซึ่งการจัดงานของนิวซันตะวันใหม่เราจัดมาแบบนี้นะครับเป็นรอบที่เจ็ดแล้วแต่วันนี้เป็นปีแรกที่เรามอบรางวัลนักขายมือทองของคนที่ประสบสำเร็จวันนี้นะครับเราเปิดสินค้าใหม่ทั้งสินค้าเก่าได้รับการตอบรับจากสมาชิกทุกขั้นเหมือนเดิมที่สำคัญนะครับเรามีการท่องเที่ยวสำหรับคนที่ลงจริงปฏิบัติจริงเห็นจริงนะครับเราไปท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าไปเวียดนามสองครั้งไปญี่ปุ่นนะครับเร็วๆนี้นะครับเราก็จะมีแผนไปต่างประเทศอีกเพื่อตอบแทนทีมงานผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมีความสุขเราทำก็คือทำจริงปฏิบัติจริงเห็นจริงได้จริงเวลาเที่ยวเราก็เที่ยวจริงนะครับป๋าเองต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรเจ้าของเท่าแก่ไร่สวนอ้อยต่างๆที่ใช้นิวซันตะวันใหม่วันนี้เราเลี้ยงขอบคุณทุกตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าทั้งในและต่างประเทศหรือตัวแทนทั่วไปได้มาแสดงความสำเร็จแล้วมาแสดงความยินดีกับทีมงานที่รับรางวัลนักขายมือทองแล้วที่สำคัญครับวันนี้เรา ก็จะให้พี่น้องได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆโดยเราได้รับการยืนยันจากพันธมิตรที่ร่วมกับนิวซันตะวันใหม่ท่านสมศักดิ์ชื่นจิตและท่านดลภาชื่นจิตนะครับมายืนยันเกี่ยวผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่ของเรานะครับเรามีแต่พัฒนาต่อเนื่องไปเพื่อจะให้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นที่ป๋าพูดอยู่ทุกครั้งว่าการลงจริงปฏิบัติจริงเห็นจริงได้จริงของนิวซันตะวันใหม่มันถึงมีวันนี้ครับแล้วที่สำคัญของเราคือเกษตรอินทรีย์ใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำเวลาทีมงานผู้บริหารหรือว่าตัวแทนจำหน่ายเอาไปใช้แล้วเนี่ยรอยยิ้มจากเกษตรกรเมื่อเขาใช้ได้ผลผลิตดีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สำคัญกว่านั้นคือเขาทำแล้วเขามีความสุขเราก็มีรอยยิ้มป๋าก็จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ดีๆมาสู่พี่น้องเกษตรกรทั้งในและต่างประเทศเราจะพัฒนาอยู่ต่อเนื่องแล้วสินค้าของเราเป็นสินค้าที่เกษตรอินทรีย์ตามสโลแกนของเราเลยครับคือใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำการลงจริงปฏิบัติจริงของทีมงานผู้บริหารทีมงานทุกท่านทำแล้วเกษตรกรมีความสุขนิวซันตะวันใหม่เราไปที่ไหนขายที่นั่นที่สำคัญใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำสำคัญกว่านั้นทำแล้วได้เงินครับนิวซันตะวันใหม่วันนี้ป๋าต้องขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศผู้บริหารทุกท่านแล้วที่สำคัญลืมไม่ได้ก็คือเกษตรกรหรือเจ้าของสวนเจ้าของไร่ไม่ว่าไร่สวนไร่อ้อยต่างๆสวนทุเรียนข้าวอะไรทุกอย่างนะครับป๋าต้องขอบคุณจริงถ้าไม่มีผู้บริโภคหรือไม่มีทีมงานที่ลงปฏิบัติงานก็จะไม่มีวันนี้
กราบสวัสดีค่ะพี่เกตวันนี้มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางคุณสมศักดิ์ชื่นจิตแล้วก็ดรดรยาชื่นจิต เจ้าของโรงงาน เอช อาร์ ดี นะคะที่เป็นผู้ผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์นิวซันตะวันใหม่ให้เรานะคะก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งที่สละเวลาอันมีค่ามาเป็นเกียรติในงานมอบรางวัลนักขายมือทองให้กับ ตัวแทนจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีชื่นชมกับท่านที่ได้รับรางวัลนักขายมือทองทุกๆท่านด้วยนะคะ ในการจัดงานที่โรงแรมพาโคปากช่องเขาใหญ่ในวันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณตัวแทนทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ให้ความไว้วางใจแบรนด์นิวซันตะวันใหม่ทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆความไว้วางใจที่ให้ความไว้วางใจนิวซันตะวันใหม่นะคะก็พี่เกดขอสัญญาว่าในปีนี้เราทำงานลงแปลงลงพื้นที่ทำงานกันอย่างหนักนะคะแล้วก็ปีนี้เราต้องประกาศศักดาภาพนะคะเราจะเป็นเสือเอเชียให้ได้นะคะสำหรับนิวซันตะวันใหม่แล้วก็สำหรับทริปท่องเที่ยวโปรดติดตามในตอนต่อไปว่าจะเป็นที่ไหนนะคะประเทศไหน เราจะพาท่านไปนะคะนิวซันตะวันใหม่เล็กๆไม่ใหญ่ๆนิวซันตะวันใหม่จัดไป
สวัสดีครับผมลุงฤทธิ์หานตระกูลนะครับ เป็น นักวิชาการและรองประธานบริหารองค์กรในประเทศและต่างประเทศนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับในการจัดงานนักขายมือทองทางท่านประธานกรรมการบริหารของหจก.นิวซันตะวันใหม่คุณธนากรมณีจักร และ ประธานกรรมการบริหารผู้จัดการหจก.นิวซันตะวันใหม่คุณสิริการมณีจักรนะครับแล้วก็ประธานบริหารองค์กรในประเทศและต่างประเทศนะครับพี่สุภรัตน์นะครับก็ได้นะครับร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานนี้ข้ามปีกันเลยทีเดียวและได้เสร็จสมบูรณ์อย่างดีเยี่ยมมียอดสั่งไม่ว่าจะชนิดเม็ดนะครับนิวซันชนิดเม็ดอย่างถล่มทลายนับนับหลายร้อยตันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นวันนี้ผลิตภัณฑ์ของนิวซันตะวันใหม่แบรนด์นี้นะครับเห็นไหมครับตัวอย่างแบรนด์เรานะครับเป็นได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจากสมาคมหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและสมาคมธุรกิจอาเซียนดังนั้นท่านใดที่ใช้ผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่แล้วต้องประทับใจอย่างแน่นอนเพราะของเรามีรางวัลการันตีเสมอๆและวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมงานและขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่รัตเองชื่อสุภารัตน์โรจนศิริพัฒน์ เป็นประธานบริหารองค์กรทั้งในและต่างประเทศของบริษัทนิวซันตะวันใหม่ค่ะพี่รัตน์ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็ขอ แสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับรางวัลนักขายมือทอง ทางบริษัทของเรามีนโยบายว่าจะมีรางวัลนักขายมือทองปีละสองครั้ง ขอให้ทุกท่านอยู่กับเรา แล้วพวกเราจะพาท่านไปถึงฝั่งถึงฝันให้ได้ ต้องขอขอบคุณท่านประธานหจกนิวซันตะวันใหม่ป๋าเผาและพี่เกตที่ท่านรังสรรค์แต่สิ่งดีๆมาให้เรา
ก็ขอขอบคุณป๋ากับพี่เกดมากๆนะคะ ที่ให้สนันทรได้มีวันนี้ มอบตำแหน่งนักขายมือทองอันดับหนึ่งของนิวซันน้ำนิวซันผงพรีเมียมไคโตซานน้ำเขียวน้ำชมพูนะคะ พี่น้องที่อยู่ ยังไม่ได้เข้ามาสู่ครอบครัวนิวซันก็ขอเชิญชวนนะคะ ถ้าอยากได้รางวัลเหมือนนักขายเหมือนทองเหมือนสนันทร แล้วก็ทองค่ะ อยากถ้าอยากได้แบบนี้ก็เชิญชวนเข้ามาอยู่นิวซันตะวันใหม่ของเรานะป้าป้ากับพี่เกด ทำพูดจริงทำจริงค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราดีสุดยอดทุก product พี่น้องเกษตรกรใช้แล้วซื้อซ้ำค่ะ
ซึ่งวันนี้ทอนัทก็มีความภูมิใจเป็นอย่างมาก เป็นนักขายมือทองรางวัลที่หนึ่งนะคะเป็นนักขายมือทองชนิดเม็ดของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยนะคะทอนัทก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านป๋าเผากับพี่เกดเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่มีห้างหุ้นส่วนนิวซันตะวันใหม่มี วัสดุปรับปรุงดินอินทรีย์มาให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้นะคะผู้ที่ช่วยผลักดัน ทอนัทให้มายืนอยู่ในจุดที่ได้รับรางวัลนักขายมือทองก็คือคุณสามีคุณธวัชชัยอุปนันท์นะคะแล้วก็ทีมงานทอนัท พ่อวิมานนี่แหละค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะที่อุดหนุนนิวซันตะวันใหม่ของทอนัททุกท่านที่ให้ความเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจนะคะอุดหนุนนิวซันตะวันใหม่ของเรานะคะ
ผมชื่อโลดครับเพื่อนโลดอยู่กัมพูชาเป็นตัวแทนจำหน่าย ของนิสสันตะวันใหม่ครับ ที่ผมจำหน่ายมาประสบการณ์สามปีครับได้ผลแน่นอนเลยครับ วันนี้ผมมารับถ้วยรางวัลเบอร์หนึ่งในการการขายในประเทศกัมพูชาได้ลำดับหนึ่งครับใน บริษัทนิสสันตะวันใหม่ครับ แล้วขอขอบคุณป่าเผากับพี่เกียรติเป็นประธานบริษัทนิสสันตะวันใหม่ที่ได้ นำผลิตภัณฑ์ดีๆให้เกษตรกรใช้แล้วได้ผลแล้วไม่เสียทั้งดินทั้งอะไรทุกอย่างเลยเป็นอันซีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ขอขอบคุณบริษัทนิวซันตะวันใหม่ พี่เกตป่าเภา และผู้บริหารนิวซันทุกๆท่านที่ได้มอบรางวัลนักขายมือทองอันดับสองให้แก่เจนุชคนนี้ที่อยู่จังหวัดจันทบุรี ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในบริษัทนิวซันตะวันใหม่ และได้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ และก็จะทำผลงานให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประคองแก้วภูวงศ์ค่ะ ตัวแทนจำหน่ายนิวซันตะวันใหม่จากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ และในวันนี้ก็ได้รับรางวัลนักขายมือทอง ก็รู้สึกประทับใจกับขอบพระคุณป่าเภาพี่เกตนะคะที่ให้เกียรตินะคะนิวซันตะวันใหม่ของเรานะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคตลอดทั้งสิ่งแวดล้อม
ครับ สวัสดีครับ ผมธวัชชัยศิริมานนท์ ออเซลรุ่นที่สอง มาจากจังหวัดโคราช วันนี้ได้รับรางวัลนักขายมือทอง มีความยินดีมาก และการที่ได้เข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่ ก็มีผลตอบรับที่ดี ผลผลิตก็ดี รายได้ก็เพิ่มผลผลิตก็เพิ่มครับผม และต้องขอกราบขอบคุณป๋าเภาและพี่เกดครับ ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ และมีคุณภาพ ขอบคุณป๋าที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆ ออกมาให้เกษตรกรได้ใช้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เจค่ะ จากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สมาชิกสามัญเนาะก็ได้เจริญเติบโตตามวิถีของการทำงานนะคะ จากที่ได้ลงแปลงแนะนำผลิตภัณฑ์นิวซันตะวันใหม่ให้พี่น้องเกษตรกรได้ทดลองใช้ก็ ส่งผลทำให้ยอดขายพุ่งจนได้รับรางวัลเป็นนักขายมือทอง ณ โอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานบริษัทนะคะ ก็คือท่านธนากรมณีจักร และก็พี่เกตคุณสิริการมณีจักรที่ได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆสู่พี่น้องชาวเกษตรกรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจค่ะวันนี้ที่ได้รับรางวัลนักขายมือทองค่ะ ก็ขอขอบคุณป๋าเผากับพี่เกดค่ะที่มอบสิ่งดีๆมาให้ชาวเกษตรได้ใช้ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องครอบครัวนิวซันตะวันใหม่ใครที่ยังไม่เปิดใจก็ขอให้เปิดใจนะคะมาใช้แล้วก็ไปแนะนำให้คนอื่นได้ใช้เราจะได้มีวันนี้เหมือนนางเพ็ญศรีเพิ่มด่านกลางค่ะข้าราชการบำนาญค่ะแต่ก็ลงมือทำเต็มร้อยค่ะออกเกือบทุกวันค่ะ
ผมผอ.วสันต์สอนแก้วครับ เป็นผอ.โรงเรียนที่อำเภอขุนหาญเคยมา ร่วมครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับในการมาร่วมงานที่นิวซันตะวันใหม่ที่จัดขึ้นมานี่ก็เกิดความประทับใจทุกครั้งที่เห็นภาพความสมัครสมานสามัคคีความร่วมมือกันของสมาชิกและการต้อนรับที่ดีรวมทั้งการเป็นกันเองของผู้บริหารของนิวซันตะวันใหม่นะครับก็รู้สึกอบอุ่นใจที่มาทุกครั้งครับและคิดว่าครั้งต่อๆไปที่มีการจัดก็จะมาทุกครั้งแล้วเจอกันครั้งหน้าครับผม
ผม วิรวัฒน์ภูวงศ์นะฮะ อดีตข้าราชการบำนาญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนื่องจากว่าสวนยางของผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องยางหน้าตายยางใจนึ่งนะฮะแล้วท่านประธานผาเภาได้ไปลงสวนให้นะฮะพอไปลงสวนให้แล้วปรากฏว่าสวนยางผมที่มันยางใจนึ่งเนี่ยมันคืนมานะฮะภายในภายในสามสิบนาทีแล้วได้ยางเพิ่มได้ผลผลิตเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างยางดีขึ้นผลิตได้ทุกต้นอันนี้แหละครับเป็นความประทับใจที่ได้เข้ามาสู่ครอบครัวนิวซันตะวันใหม่
นิวซันนิวซันตะวันใหม่ นิวซันนิวซันตะวันใหม่